คุณผู้ชมครับวันนี้หันไปทางซ้ายหันไปทางขวานะครับเจอแต่ป๋าเพียวริคูผมบอกแล้วนะครับว่าเพียวริคูเนี่ยเขาแจกจริงแจกกันเห็นเห็นครับตามผมมาดูดีกว่ามีอะไรเด็ดๆอีก และแล้วตอนนี้ผมก็อยู่โชว์รูม Mazda นั่นเองนะครับวันนี้เราจะมาเจอกับป๋าคนล่าสุดนะฮะที่จะได้รับรถ Mazda สอง คันที่สามจากเพียวริคูหน้าตาเขาจะเป็นยังไงชื่ออะไรตามมาเลยแล้วตอนนี้เพชรจ้าก็อยู่กับผู้ที่โชคดีรับรถ Mazda สอง คันที่สามจากเพียวริคูครับคุณพิลวันปวนลุน และตอนนี้ต้องขอเชิญผู้บริหารจากทางเพียวริคูครับมอบกุญแจรถ Mazda แล้วตอนนี้รู้สึกไงบ้างครับได้เป็นป๋าจากเพียวริคู
ดีใจมากค่ะ ส่งแค่ไม่กี่ฝาแจกง่ายๆได้จริงๆค่ะ
ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีของเราเป็นป๋าคนล่าสุดครับและขอบคุณด้วยสำหรับคุณผู้ชมครับที่ร่วมกิจกรรมกับเราส่ง เอส เอ็ม เอส กันมาวันนี้พลิกฝาพรุ่งนี้เป็นฝาแสนฝาแสนรางวัลแล้วมาติดตามดีกว่าว่าเพียวริคูจะมีกิจกรรมอะไรดีๆนะครับวันนี้ขอบคุณเพียวริคูมากเย้